หวัดดีหวัดดีครับ แฟนแฟนแมนยูที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กระผมจะมาขอแนะนำตัวครับ ผมชื่อมาเตอุสคุนญ่ามาจากวูฟแฮมตัน เป็นกองหน้าตัวใหม่ ที่ผีแดงซื้อมาเพื่อล่าตาข่ายในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ผมขอบอกกับพวกคุณว่า ผมคือกองหน้าของจริงของแท้ ไม่ใช่สากกระเบือแน่นอน ผมดีกว่าหอยลุนชัวร์ ผมจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง ผมจะขอยิงทุกนัดที่ผมลงเล่น ผมจะตอบแทนความไว้วางใจให้กับสโมสร ที่ซื้อผมมา หกสิบ กว่าล้านปอนด์ ผมไม่ได้โม้ เพราะผมไม่ใช่สมรักคำสิง ผมตัวจริงเสียงจริงล้านเปอร์เซ็นต์ โปรดเมตตาช่วยเป็นกำลังใจ และสนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง ถ้าผมทำไม่ได้ ผมยินดีให้พวกคุณเทปเลยครับ ท้ายสุดและสุดท้าย ผมขอฝากไปยังเหล่าบรรดากองหลังของทุกสโมสรด้วยว่า คุณต้องเจอกับผม คุนญ่า เพชรฆาตเท้าซ้ายแน่นอน โปรดติดตามผมอย่ากระพริบตานะครับ สวัสดีครับ